สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามครับ เอาละฮะจากนี้ไปก็ท้ายสุดท้ายกันแล้วนะฮะเจอกันมาเป็นช่วงเพลาหนึ่งแล้วก่อนจะไปเจอกับรอบชิงจากเราไปปุ๊บเขาจะไปเจอรอบชิงแล้วว่านนทบุรีนะฮะกับระนองนั้นใครชิงกันแล้วใครจะเป็นผู้ชนะกันไปแต่เรายังค้างอยู่นะฮะสำหรับอึ้งของเราจากนี้มาดูกันต่อไปเลยว่าจะอึ้งต่อเนื่องหรือไม่พร้อมเลยคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของเงาะโรงเรียนครับ อึ้งไม่อึ้งอร่อยรับประทานอย่างเต็มที่
รู้อยู่แล้ว
สุราษฎร์เหรอ
ถูก
ถามอะไรดีให้มันอึ้ง
นาสาร
เงาะโรงเรียนโรงเรียนอะไรเมื่อกี้มีนาเลยนะ
มีนาสารถูกต้อง
นาสารไม่เป็นไรเงาะโรงเรียนมีต้นกำเนิดที่โรงเรียนอะไรโรงเรียนประถมหรือโรงเรียนมัธยม
อ้าวเฮ้ย ประถมไม่ใช่
ประถมโรงเรียนพื้นบ้านโรงเรียนแบบต่างจังหวัดโรงเรียนประถมเยอะกว่า
ถูก
ถูกต้องโอ้โห เก่งมากวันนี้ขึ้นมาเราโดนซะแล้วไม่อึ้งเลย
ไม่ ตอบได้หมดเลย
ง่ายจังเลย
ภูมิคุ้มกันตอนนี้แข็งแรงมากขึ้นเยอะ
เราได้ตกลงแล้วว่าเราจะไม่โง่ไปกว่านี้
เราให้ข้อมูลมาดีด้วยนะฮะท่านผู้ชมไปดูคำตอบแล้วก็ฟังข้อมูลที่คุณอ้อมให้มาด้วยประกอบมาด้วยว่าโอ้โหว่าสุดยอดสุดยอดเชิญเลยครับ
เงาะเป็นผลไม้ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี และเงาะพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือเงาะโรงเรียนลักษณะผลเมื่อแก่จัดจะมีผลสีแดงแต่ปลายขนยังเป็นสีเขียวเนื้อหวานกรอบล่อนจากเมล็ด ความเป็นมาของเงาะโรงเรียนเริ่มจากนายเควองชาวจีนสัญชาติมาเลเซียเป็นผู้นำเมล็ดพันธุ์เงาะจากปีนังเข้ามาปลูกหลังบ้านพักของตัวเองในอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ต่อมาบ้านพักของนายเควองได้ปรับปรุงใช้เป็นโรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนนาสาร เริ่มแรกเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนในชั้นประถมเงาะที่นายเควองปลูกไว้ก็ได้ขยายพันธุ์ไปสู่ประชาชนโดยใช้ต้นพันธุ์เดิมคนทั่วไปจึงเรียกว่าเงาะโรงเรียน เคยมีผู้ขอพระราชทานชื่อพันธุ์เงาะจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่าชื่อเงาะพันธุ์โรงเรียนดีอยู่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเงาะพันธุ์นี้จึงได้ชื่อว่าเงาะโรงเรียนอย่างเป็นทางการ
โอ้โหสุดยอดไม่อึ้งง่าย
ถ้าถามเรื่องขนของเงาะยังยากกว่าอีกถ้าถามว่าเงาะมีกี่ขนเนี่ย
เนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายไงเลยปูทางมาสู่อันนี้ องคุลิมาน
ตัดนิ้ว
องคุลิมาน ในประวัตินี่ต้องครบ 1,000 ใช่ไหมโอ้ไม่โป้งใช่ไหมแล้วก็ไม่ครบ แล้วก็มีการไล่ล่าสุดท้ายเป็นไล่ล่าพระพุทธองค์ท่านใช่ไหมฮะมีการวิ่งไล่วิ่งไล่ รู้หรือไม่ว่าองคุลิมานวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ
3 โยชน์
ทง
3 โยชน์
นี่เลย
3 โยชน์เชิญค่ะห่าง3 โยชน์แบบพี่
วิ่งไปไกลเท่าไหร่
ใช่ป่ะ
กี่กิโลเนี่ยฮะ
จากเขา
3 กิโลเมตรหรือ48 กิโลเมตร
3 โยชน์มันเท่าไหร่อะ
ไม่น่า3 กิโล48
3 โยชน์ป่ะคะ
คือวิ่ง
3 กิโลเมตรหรือ 48 กิโลเมตรให้ลองดูสิ
3 โยชน์อะ
วิ่งจนท่านเหนื่อยไงพี่
ใช่ป่ะ ห่างกัน
วิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าเป็นระยะทางเท่าไหร่
48
คิดว่า
หรือว่า 48 กิโล
ส่วนใหญ่เนาะ
เอ๊ะจะหนักไปหน่อยไหม
องคุลิมาลจะเหนื่อยมากเลยนะคะ
เหนื่อยเพราะต้องเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากใช่ไหม
แล้วพระพุทธเขาบอกว่าในพาหุง
เราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุดน่ะแสดงว่าต้องวิ่งนานมากอ่ะ
นานมากใช่ไหม
48
3 กิโลเราวิ่งในเครื่องวิ่งก็แป๊บเดียวนะ
48
ไม่เราหยุดแล้วท่านยังไม่อยู่นี่องคุลิมาเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่
เราหยุดแล้วท่าน
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูด
ท่านผู้ชมไปดูคำตอบกันนะครับ
เรื่องราวในพุทธประวัติตอนองคุลิมาลถือว่าเป็นตอนหนึ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายจดจำกันได้เป็นอย่างดี องคุลิมาลชื่อเดิมชื่ออหิงสกะ เป็นคนมีจิตใจดี แต่โดนอาจารย์หลอกว่าจะถ่ายทอดวิชาให้ก็ต่อเมื่อต้องฆ่าคนเพื่อบูชาครูให้ครบ 1,000 คนเสียก่อน องคุลิมาลจึงกลายเป็นโจรอำมหิตฆ่าคนแล้วก็ตัดนิ้วออกมาร้อยเป็นพวงแขวนคอไว้ จนกระทั่งคนสุดท้ายที่องคุลิมาลจะต้องไปฆ่าก็คือแม่ของตัวเอง พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปขัดขวางเสียก่อน เมื่อเห็นพระพุทธเจ้า องคุลิมาลก็วิ่งไล่ตาม ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินอย่างช้าๆ แต่วิ่งตามเท่าไหร่ก็ไล่ไม่ทันเสียที จนองคุลิมาลหมดแรง ต้องร้องเรียกให้พระพุทธเจ้าทรงหยุด แล้วชาวพุทธทั้งหลายทราบหรือไม่ว่า องคุลิมาลวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าไปไกลแค่ไหน จนถึงกับหมดแรง
โอ้ นี่ต้องอ้างเหตุผลเลยนะ พระไตรปิฎกองคุลิมาลสูตรของท่านเลย อรรถกถาอธิบายไว้ว่า เมื่อองคุลิมาลเนี่ยเห็นพระเจ้าอยู่บนยอดเนิน เขานี่อยู่ตีนเขานะ อยู่ตีนเนินนะ ก็วิ่งได้ตามแบบนิดเดียวก็น่าจะทันแล้ว เราแข็งแรงอยู่ในป่าฆ่าคนมาเยอะแยะแข็งแรงจะตาย วิ่งพอขึ้นไปถึงเนินเขา พระพุทธเจ้าก็ไปถึงปลายเนินแล้ว พอท่านไปถึงยอดเนินเนี่ยพระพุทธเจ้าไปถึงปลายเนินก็ไม่เป็นไรหรอกนะแหมยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ วิ่งต่อไปอีก วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทัน โอ้โห ไกลถึง 3 โยชน์3 โยชน์อ่ะงงอีกแล้วคนฟัง 1 โยชน์เท่ากับ 16 กิโลคุณโยม คูณไปเลยคูณ 3 เท่ากับ 48 กิโล ก็ประมาณกรุงเทพถึงอยุธยาไกลมากๆ วัดเสทองถึงวัดใหญ่ชัยมงคลประมาณนั้น ก็ไม่ทันอยู่แล้วล่ะลิ้นห้อยเลยล่ะเหนื่อยมากๆเลย อะไรนะของที่เขาได้โอลิมปิกเนี่ยเขาก็คงไม่ขนาดนี้นะ ถ้าท่านองคุลิมาลมาก็คงชนะเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเอาไปใช้ได้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อาจจะพลิกผันให้กลายเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ ท่านยังได้เป็นพระอรหันต์เลย ขอเจริญพร
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ น้ำดื่มตราสยามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ผงซักฟอกเปาวินวอช และชุดเครื่องนอนซาตินครับ กลับเข้าสู่ยกสยามนะฮะเอาอีกสักหนึ่งข้อ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ โชคดีมีบุญเราได้เห็นนะอาจจะบางท่านอาจจะได้เห็น ชัดๆนะที่ไปเฝ้าดูเลย หรือบางท่านอาจจะมีดูการถ่ายทอด เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี่นะฮะถือเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกนำไปใช้แทนประเทศไทยมากที่สุด เป็นเอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจของชาติของแผ่นดินเลยนะฮะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี่จะมีฝีพายทั้งหมด 50 นาย อึ้งไม่อึ้งหรืออาจจะ ใช้ได้อีกก็น่าภูมิใจเลยทีเดียว ในการพายหนึ่งครั้ง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แล่นไปได้ ไกลเท่าไหร่
โอ้
บุ๊บ50 นายเนี่ยเขาจะพายพร้อมกันบุ๊บหนึ่งครั้งเนี่ยปุ๊บไปเท่าไหร่
มีช้อยไหมฮะ
3 วาหรือ7 ศอก
เดี๋ยวนะ วาหนึ่ง2 เมตร วาหนึ่ง2 เมตร
3 วาหรือ7 ศอก
วามีกี่เมตรนะ
2 เมตร วาหนึ่ง2 เมตร
3 ศอกเป็น1 หลา
ศอกหนึ่งเท่ากับ1 ฟุต
3 3 เป็น
หนูว่า7 ศอก
ถ้า4 ศอกเป็น1 วาเท่ากับว่าศอกหนึ่งก็เท่ากับครึ่งเมตร ถ้า7 ศอก
อันนี้เขาเรียกไม่อึ้งฮะเรียกวุ่นฮะวุ่น
ก็ไม่รู้ว่าศอกหนึ่งเท่าไหร่
กว่าเองไม่ถึง2 วา
เอาละไม่ฟังคำตอบแล้วครับ ดูคำตอบกันครับท่านผู้ชมครับ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นสัญลักษณ์ที่ถูกนำไปใช้แทนประเทศไทยมากที่สุด ถือเป็นเอกลักษณ์ที่น่าภาคภูมิใจของชาติ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือที่มีความสำคัญมาก เพราะเป็นเรือพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์ ในกระบวนพระยุหยาตราทางชลมาร เรือสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยใช้ส่วนโขนเรือ หัวเรือ ท้ายเรือของเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ในสมัยรัชกาลที่ 1 มาซ่อมแซม พระราชทานนามเรือลำใหม่ว่า เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
ค่ะสำหรับเรือพระที่นั่งนะคะในขบวนพยุหยาตราทางชลมารเนี่ยมีทั้งหมด4 ลำถือว่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เนี่ยมีความยาวมากที่สุดก็คือมีความยาว 46.15 เมตรนะคะความกว้าง 13.17 เมตร แล้วก็เมื่ออยู่ในน้ำจะกินน้ำลึก 0.97 เมตร หรือ 97 เซนติเมตรแล้วก็มีน้ำหนักคือ 15.6 ตันนะคะก็จะต้องมีฝีพาย 50 คนในท้าย 2 คนในเรือ 2 คน คนถือธง 1 คน คนสัญญาณ 1 คน ลงประจำในเรือนะคะแล้วก็จะให้ฝีพายนั้นเนี่ยพายเพื่อจะได้ดูในเรื่องของความเร็วว่าไกลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราวัดกำลังเราจะใช้น้ำเนี่ยนิ่งน้ำต้องนิ่งจริงๆนะคะแล้วก็ใช้ฝีพาย 50 นาย พุ้ยน้ำ1ครั้งสามารถแล่นไปได้ไกล3 เมตร 50 เซนติเมตรหรือเป็นระยะทาง7 ศอกค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูไปเนี่ยไม่ต้องตั้งใจเราจะจำง่ายอย่ามาแข่งดูที่บ้านกำไรกว่า เปิดเอาไว้ดูยกสยามเอาไว้ รอบชิงจะมันกว่านี้ท่านผู้ชมนะฮะก็จะได้ดูหลังจากที่วันนี้ จบภารกิจของพวกเราอ่ะมาอีกหนึ่งอึ้งดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คราวนี้เป็นเรื่องปกติ ให้เห็นคำว่าสวัสดีเฉยๆยังไม่ได้กล่าวลา แต่ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะมีการกล่าวลานะเฉพาะเจาะจงไปแต่ถ้าเราเป็นทั่วไปก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีถูกใช้ครั้งแรก ใช้กลางวันหรือกลางคืน
สายันสวัสดิ์
อึ้งอ้าวอึ้งครับท่านผู้ชม
สายันสวัสดิ์
อึ้ง
สายันสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์อรุณก็ต้องตอนเช้าสิรับอรุณ
รับอรุณอึ้งอ้าว
งูสวัสดิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เป็นบ่อยนะ
อะไรเกี่ยวกับงูแกมาอีกแล้ว
เคยให้ความรู้เลยคุณผู้ชมเขาบ้างไหมครับพี่
ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อรุณก็ต้องตอนเช้ามา
ตอนเช้าถูกต้องพวกเรา
กำเนิดแรกนะฮะกำเนิดแรกของคำว่าสวัสดีกำเนิดขึ้นตอนกลางวันหรือกลางคืน
ผมกลางวันนะ
กลางคืนกลางวัน
กลางวัน
กลาง
คืน
กลางคืนครับ ที่มาเพราะอะไรท่านผู้ชมไปดูความนะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรชมนะครับ
ทุกวันนี้คนไทยใช้คำว่าสวัสดีในการทักทายกันจนเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยไปแล้ว ไม่ว่าจะพบใครที่ไหนเมื่อไหร่ เราก็สวัสดีกันได้ตลอดเวลา แล้วคนไทยเริ่มสวัสดีกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่มาของการทักทายโดยใช้คำว่าสวัสดีนั้น พระยาอุปกิจศิลปสารได้เล่าว่าในปีพุทธศักราช 2476 เมื่อเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงจะกล่าวปิดรายการในแต่ละวันก็จะพูดว่าราตรีสวัสดิ์ซึ่งแปลมาจากภาษาอังกฤษว่า Good night แต่มีผู้ไม่เห็นด้วยและต้องการให้หาคำอื่นมาใช้แทน กรรมการชำระประธานุกรมของกระทรวงธรรมการในสมัยนั้นจึงตกลงใช้คำว่าสวัสดีแทน จากนั้นพระยาอุปกิจศิลปสารซึ่งในขณะนั้นเป็นอาจารย์ผู้สอนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้นำเอาคำว่าสวัสดีไปเผยแพร่ให้กับนิสิตใช้ทักทายกันเพื่อเป็นการทดลองดูก่อน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2486 จอมพลป.พิบูลสงครามเห็นชอบประกาศใช้คำว่าสวัสดีเป็นคำทักทายในโอกาสแรกที่พบกันตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2486 เป็นต้นมา นับแต่นั้นคนไทยจึงทักทายกันด้วยคำว่าสวัสดีมาจนถึงปัจจุบัน
เป็นไงอึ้งแต่อึ้งดี
แต่จริงๆคำว่า good night นี่นะครับใช้เวลาของง้อครับง้อครับผม good night good แปลว่าอะไรครับ
ดี
night แปลว่าอะไรครับ
กลางคืน
คืนดีครับผม
อันนี้ผมอึ้งนะครับ
มีความรู้ เด็กเล็กเยาวชนดูอยู่
เราก็จะจบกันอยู่แล้วนะ ถ้าก็ดูเหมือนจะดีอยู่แล้วนะ
เพราะมันนั่นแหละเพราะมันนี่เองแหละ
ชอบอ่ะออกครั้งนี้แล้วดูฉลาด
คนเยี่ยงนี่เด็กๆอย่าไปเอาตัวอย่าง
ยังมีอีกหลายสภาพกับ 6 ท่านนี้สักครู่นะครับ ยกสยามครับ และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยน้ำผลไม้ดีโดดูเม็กซ์ไฮคิวแบรนด์ซุปไก่สกัดและทรูมูฟครับ เอาละฮะอึ้งต่อไปเลย อันนี้บอกไปเลยถ้าอึ้งนี้คุณสำเร็จผ่านรับประกาศนียบัตรสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ตอบได้แน่
ฟังเพลงนี้เลย
อายนั้น
ขอเพลงมากล่อมเกลาจิตใจของพวกเราหน่อย มาครับ
Music
ไหนอะ พี่เบิร์ดถามโน้ตหรือเปล่า
ฝากเอาไว้ก่อนนะขอที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าอันษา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 
ไม่ได้มีหนเดียว พรรษาไม่ได้มีหนเดียว พรรษาไม่ได้มีหนเดียววันเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันเข้าพรรษาถึงปัจจุบันนี้ตั้งอดีต มีกี่หน ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายวันนี้อึ้งครับอึ้งครับ อึ้ง
มีช้อยไหมคะ
อึ้งแล้วแสดงว่าสำเร็จครับท่านผู้ชมและจากนี้ไปดูในรอบชิงสนุกกว่านี้อีกนะกว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จนี้ต้องต่อสู้อย่างเต็มที่แสดงว่าโดนแล้วนะฮะ
เริ่ม
อดีตถึงปัจจุบัน
หลังที่
ตอบได้
เท่าไหร่
สิ้นใช่
คุณอ้อมตอบได้ค่ะ
เราเริ่มนับพุทธศักราชหลังที่พระองค์สิ้น
ปรินิพพาน
ปรินิพพานและมันมีการก่อน
ก่อนนั้นจะมีหรือไม่
ก่อนเพราะว่าจะต้องที่พระสงฆ์ให้พระสงฆ์ไม่ไปเหยียบข้าวในนา
ตอนที่จะมีท่านอยู่
ข้าวกิน
แปลว่าต้องมี
มากกว่า
มากกว่าพศของเรา
2551 มากกว่า
51 แต่นี้มากกว่าเท่าไหร่กำลังคิดอยู่
ท่านตรัสรู้ตอน 35ป่ะคะ
เริ่มแล้ว
แล้วท่าน
มาอีก
ตรัสรู้ได้เสร็จท่านก็อยู่ได้
45 ปี 45พรรษา
พรรษาแล้วท่านก็มรณะ
อยู่ที่ว่าปีไหนที่มีการอันนั้นนะคะ
โอ้โห
คุณอ้อมฉลาดมากเป็นเกียรติเป็นสีฝ่ายเรา
ถือว่าเป็น
ไม่ต้องรอช้าเลยที่คุณอ้อมพูดมาถูกทาง
โอ้
แต่สิ่งที่ลงในรายละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีช้อยถ้ามีช้อยคุณอ้อมต้องถูกแน่นอน เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาที่พระสงฆ์จะต้องพักประจำอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ตลอดฤดูฝนที่มีกำหนดเป็นระยะเวลา3 เดือนโดยไม่ไปค้างแรมที่อื่นหรือที่เรียกติดปากกันโดยทั่วไปว่าจำพรรษา เริ่มนับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8ของทุกปีและสิ้นสุดลงในวันขึ้น15ค่ำเดือน11หรือวันออกพรรษา วันเข้าพรรษาเกิดขึ้นเนื่องจากสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเหล่าภิกษุสงฆ์ได้พากันออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในที่ต่างๆโดยไม่หยุดแม้ในฤดูฝนทำให้ไปเหยียบย่ำข้าวกล้าของชาวบ้านได้รับความเสียหายและอาจไปเหยียบย่ำโดนสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินจนถึงแก่ความตายจนทำให้ถูกชาวบ้านติเตียน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องจึงได้ทรงบัญญัติให้ภิกษุประจำอยู่ที่วัดเป็นเวลา3 เดือน แล้วพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเรื่องการเข้าพรรษาขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียวแน่ๆคือเอาอย่างนี้แล้วกันคือถ้าจะตอบไปเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ข้อมูลไม่แม่นนะต้องไปค้นข้อมูลมา ก็ได้ข้อมูลมาจากพระไตรปิฎก นะโอ้อ้างอิงมาจากพระไตรปิฎกเลยนะเพราะว่านั่นเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วจริงที่สุดแล้วพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐก็กล่าวไว้พระไตรปิฎกเล่มที่20พระสุตตันตปิฎกเล่มที่12จากอรรถกถาสูตรที่10ก็มีความเห็นว่าหลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้20พรรษา ประกาศศาสนามา20พรรษา จากมีการติเตียน นะของชาวบ้านพระองค์จึงได้ทรงบัญญัติการจำพรรษา จึงเกิดมีวันเข้าพรรษาเกิดขึ้นครั้งแรก ในตอนนี้เอง พระองค์ตรัสรู้ตอนพระชนมพรรษา35ปีก็คือก่อนพุทธศักราช45ปี มีการบัญญัติวันเข้าพรรษา20ปีหลังจากนั้นก็คือก่อนพุทธศักราช25ปี ปีนี้ 2551 ก็เท่ากับว่าเกิดขึ้นมาแล้ว25บวก 2551 ก็คือ 2,576 ครั้งล่วงมาแล้ว
ปิดท้ายด้วยการกล่อมเกลาเรานะ แม้กระทั่งเป็นพระยังมีการเข้าพรรษายังมีการละเว้นยังมีการศึกษาพระธรรมยังมีการให้ศีลให้พรให้ทานเราเป็นมนุษย์อย่ายึดติดกับกิเลสสิ่งนอกใจภายไกลนอกต่างๆเต็มไปหมดวันนี้เลยอบรมสั่งสอนทั้งทุกท่านทั้งตัวเองด้วยนะฮะว่าอยู่กันไปไม่นานพระพุทธองค์ท่านก็ยังไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าแต่ว่าสิ่งที่ท่านสร้างไว้ก็อยู่ค้ำฟ้าเราก็ต้องจากกันไปเหมือนกันเหลือความดีเอาไว้แต่รอบชิงอย่าลืมนะครับดูได้เต็มที่ว่าสุดท้ายแล้วแห่งปีนั้นจะเป็นระนองหรือว่านนทบุรีขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
รอบชิงนะฮะยกสยามครับสวัสดีครับ
ศึกครั้งสุดท้ายของการแข่งขันประชันปัญญา จังหวัดต่อจังหวัด
ระนอง นนทบุรี
ตัวต่อตัว
ไม่เหมือนกันแล้วราช
ยกสยามรอบชิงชนะเลิศจันทร์ถึงศุกร์ 6:30 น.